เครื่องรางของขลังเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีความเชื่อถือกันว่า ศักดิ์สิทธิ์มีพลังหรืออำนาจที่อาจบันดาลให้เป็นไป หรืออาจบันดาลสิ่งที่ต้องประสงค์สำเร็จได้ นักไสยศาสตร์เชื่อว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัว ไม่ต้องปลุกเสกด้วยคาถาอาคมอะไร ก็นำมาใช้ได้ แต่ก็มีเหมือนกันที่มักจะนำมาลงคาถาอาคมกำกับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเพิ่มความเข้มขลังให้เป็นทวีคูณ ทั้งนี้เครื่องรางที่เกิดขึ้นในสัตว์ เช่น ช้องหมูป่า เขี้ยวหมูตัน ฟันเสือกลวง หนังหน้าผากเสือโคร่ง งากำจัด หรือเกิดจากพืช นิยมเรียกว่าคด เช่น คดขนุน คดมะพร้าว บางครั้งเรียกเฉพาะเจาะจงลงไป เรียกว่า กะลาตาเดียว ไม้พญางิ้วดำ รวมทั้งแร่ธาตุอัญมณีที่รู้จักกันดีก็คือ เหล็กไหล เหล็กน้ำพี ปลอด คดหิน คดดินต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องรางที่เป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น รางข้าวหมู อิฐอยู่ไฟ แห ไส วัตถุอาถรรพ์อีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจคือผาลไถนา ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทำนาในสมัยยังใช้วัวควายไถนา มีคันไถทำด้วยไม้เอาหัวไถเป็นเหล็ก ให้วัวควายลากกดไถให้จมดิน แล้วคอยขยับให้ดินพลิกหงายขึ้น เรียกไถแปร มีคติความเชื่อมาแต่โบราณ และปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่อกันอยู่ คือผาลไถนา ผีกลัวมากแค่เอาน้ำล้างหัวไถ ไปพรมคนผีเข้าก็ออกแล้ว และยังเชื่อว่าผาลไถนาทำอะไรก็ผ่านโดยสะดวกตามต้องการ แช่โอ่งน้ำไว้กินอาบ ใครทำคุณไสยมาผ่านพ้นไม่ต้องตัว และที่เชื่อกันมากที่สุดคือจะกลับร้ายกลายเป็นดี เหมือนกับผาลไถนาที่กลับหน้าดินในการทำนา คนสมัยก่อนเมื่อทำนาผาลไถนาหมดอายุการใช้งาน ก็จะเอามาเป็นเครื่องราง ยิ่งถ้าเอาไปให้อาจารย์ที่เรืองเวทเสกเพิ่มอำนาจพลัง แล้วจะยิ่งมีคุณมากยิ่งขึ้น โดยมักจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้ลูกหลานและญาติมิตร ไว้ใช้เพื่อเป็นสิริมงคล และเตือนสติในคุณค่าของเครื่องมือสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ช่วยให้คนมีข้าวกิน ขณะเดียวกันการทำพิธีถอนอาถรรพ์พื้นดิน เมื่อเสร็จพิธีสวดถอนก็จะเอาผาลไถนาพลิกธรณีทั้ง8ทิศ นอกจากนี้แล้วในการถอนหรือย้ายตำหนิบนร่างกายเช่นไฝ ปาน จะใช้ผาลไถนาในการประกอบพิธีถึงจะได้ผลดีที่สุด ที่มาที่ไปส่วนหนึ่งในพระไตรปิฎก มีระบุไว้ในเล่มที่ 5 มหาวรรคภาค 2 ว่าด้วยเรื่อง ภิกษุอาพาธด้วยโรคต่างๆในสมัยนั้น ภิกษุรูปหนึ่งอาพาธถูกยาแฝด ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ดื่มน้ำ ที่เขาละลายจากดินรอยไถซึ่งติดผาน คำว่าติดผานไถนี้ ก็คือดินที่ติดอยู่ผานไถที่ชาวนาเขาใช้ไถนานั่นเอง ถ้าได้ดินติดผานไถที่เป็นแบบโบราณคือไถที่เป็นไม้หรือเหล็ก และใช้เทียมกับวัวควาย แล้วคนจับเดินตามแบบนี้ก็ดีแล้วก่อนจะดื่มน้ำดินผานไถก็อธิษฐานด้วยว่า ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลบุญค่าให้มาอยู่ที่น้ำดินผานไถนี้ จงมีฤทธิ์มีอำนาจล้างอาคมยาแฝดในกายข้าให้มาลายไปทั้งดื่มอธิษฐานไปเรื่อยๆจนกว่าอาการจะดีขึ้น